จากคนที่เคยทำขนมปังมาบ้าง แต่ไม่เคยทำแล้วนุ่มเลย หลังจากสมัครเรียนกับครูจอย แล้วก็นัดเรียนวิดีโอคอลก็ทำขนมปังนุ่มๆแบบนี้ได้ตั้งแต่วันแรกที่เรียนเลยค่ะ ไม่ต้องเสียเวลาลองผิดลองถูกอีกต่อไปค่ะ
ตอกไข่ใส่ไปในนมแล้วก็คนๆๆๆให้มันพอให้ไข่แตกอะค่ะ เดี๋ยวครูจะสอนให้พี่ดูความชื้นของแป้ง สอนให้จับเนื้อแป้งโดว่าเนื้อแป้งโดเนี่ยมันมีความชื้นพอดีไหม เดี๋ยวเราจะปล่อยให้แป้งเนี่ยนวดไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนกว่าแป้งกับเนยเนี่ยเข้ากันเนียน ระหว่างนี้ก็ปล่อยให้เครื่องนวดไป แล้วก็ลองขึงดูค่ะ มันจะไปได้อีกเยอะเลย เหมือนผ้าห่มเลย เหมือนกางผ้าห่มเลย ขึงได้อีกค่ะ ค่อยๆมือเบาๆหน่อยนะ ถ้ามือหนักฟิล์มมันก็อาจจะขาดง่าย ประมาณนี้คือใช้ได้ฟิล์มแข็งแรงแล้ว เดี๋ยวถ้าพี่นวดแป้งบ่อยๆ ทำบ่อยๆ พี่จะขึงฟิล์มได้เยอะกว่านี้นะคะ ฟิล์มบางใช้ได้แล้วค่ะ อาจจะตัดบวกลบเกินกว่ากัน 5 กรัมไม่เป็นไรนะคะ แต่อย่าต่างกันแบบ 20-30 กรัมต่อก้อนอันนั้นก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่